ที่น่ายินดีนะครับว่าเงิน 10,000 บาทที่ทางรัฐบาลได้มอบให้ไปกับทั้งพี่น้องคนพิการและผู้สูงอายุในช่วงต้นนั้น สามารถก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับก็ดังนั้นในขณะนี้ผมได้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ไปเคาะประตูตามบ้านนะครับไปดูว่ามีผู้สูงอายุท่านใดยังตกหล่นอยู่บ้าง
ก็ถือว่าเป็นการยืนยันที่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยคุณวราวุธศิลปอาชาค่ะ ก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งหมด 76 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ให้เร่งสำรวจผู้สูงอายุค่ะ ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหรือว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ หรือว่าสำรวจผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ให้ ซึ่งเฟสนี้จะได้รับเป็นเงินสดนะคะ ผ่านโครงการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของทางภาครัฐ วันนี้ผู้สูงอายุเฮทั่วประเทศค่ะ เงินสดมาแล้วใครบ้างจะได้รับสิทธิ์อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้คุณวราวุธศิลปอาชาค่ะ ก็ได้มีการพูดถึงหลังจากที่มีการประชุมครม.นะคะ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ว่าวันนี้นะคะได้มีการกำชับในส่วนของทางกระทรวงพม.นะคะ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานพมจ.ทุกจังหวัดทั่วประเทศ 76 จังหวัด ให้เร่งสำรวจในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนี่แหละค่ะ ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน 10,000 บาท เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับสิทธิ์ผ่านโครงการเติมเงิน 10,000 บาท เป็นเงินสดในส่วนของเฟสกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากคุณวราวุธศิลปอาชานะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีการเปิดเผยออกมานะคะ จากกรณีของการเดินหน้าโครงการเงินหมื่นฟื้นฟูเศรษฐกิจในเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 ที่มีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 น่ะโอนตรงเข้าบัญชีเป็นเงินสดให้นะคะสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนสำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไปแล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ และพี่น้องประชาชนนะคะ ในกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน แต่ว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ กลุ่มนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท และตอนนี้มีการพูดคุยแล้วก็มีการสั่งการนะคะ ให้ทางพมจ.จังหวัดค่ะ ลงสำรวจพื้นที่นะคะว่ายังคงเหลือผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทหรือไม่ และเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเปล่านะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ ในการรับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสต่อไป หรือว่าเฟสกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน และกลุ่มนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะได้รับเป็นเงินสด ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงพม.แล้วก็สำนักงานพมจ.จังหวัด 76 จังหวัดทั่วประเทศน่ะเร่งสำรวจนะคะในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเข้ารับสิทธิ์นะคะในส่วนของโครงการเติมเงินหมื่นในเฟสต่อไปสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณวราวุธศิลปอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าในส่วนของพม.เนี่ยมีการประสานอาสาสมัครประจำหมู่บ้านของทางอพม.ไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีการเตรียมที่จะเคาะประตูบ้านในการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อสำรวจนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ตกหล่นยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน 10,000 บาทนะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้เข้ามาร่วมลงทะเบียนผ่านโครงการกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทด้วย วันนี้มีความชัดเจนนะคะ สัมภาษณ์ชัดเจนถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าเงิน 10,000 บาทที่ทางรัฐบาลได้มอบให้ไปกับทั้งพี่น้องคนพิการและผู้สูงอายุในช่วงต้นนั้น สามารถก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับ ก็ดังนั้นในขณะนี้ผมได้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ไปเคาะประตูตามบ้านนะครับ ไปดูว่ามีผู้สูงอายุท่านใดยังตกหล่นอยู่บ้าง
เอาละค่ะคุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ จะอยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในการรับเงิน 10,000 บาท ซึ่งตอนนี้ทางพม.ก็ได้มีการสั่งการนะคะ ในส่วนของการสำรวจแล้วก็ลงพื้นที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ท่านไม่มีสมาร์ทโฟนให้เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็รับเงินผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ